สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับหนูดีมอเตอร์ฟิลนะคะ ลูกค้าหลายคนเนี่ยถามถึง jet boat กับหนูดีมาเยอะมากๆเลยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ ของเข้ามาแล้วค่ะ อยู่ข้างหลังหนูดีนี้นะคะ เป็น Yamaha JetBoat นะคะ รุ่น เอ อาร์ สองสามศูนย์ ปี สองพันแปด นะคะ ขนาดเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสาม ฟุตนะคะ แล้วก็ลำนี้เนี่ยเป็น Twin Engine ด้วยคือ สอง เครื่องยนต์นะคะ body เนี่ยสวยเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย สวยขนาดไหนนะคะ ตามไปชมกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ หนูดีขึ้นมาอยู่บนเรือแล้วนะคะ ลูกค้าหลายคนเนี่ยเลือก jet boat เพราะว่าความเร็วความแรงนะคะ และก็เลือกยี่ห้อยามาฮ่าเนี่ยมันมีเหตุผลนะคะ ซึ่งหนูดีมีคำตอบด้วย ตามไปชมกันเลยค่ะ เพราะว่าด้านท้ายเรือของ Yamaha JetBoat นะคะ เขาจะด้านท้ายเรือเนี่ยเขาจะมีที่สำหรับล้วงขยะด้วยเพื่อเพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้ใช้งานนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นข้อดีของยี่ห้อยามาฮ่าเขาเลยค่ะ
Girl, it's been a while since I told you I loved you, and it's been a while since I made up for all the times I did you wrong. You know I get so busy, and you sticking with me is something that I don't wanna forget. No, and girl, I'm gonna show you how much I love you, how much I need you. I want you to know that I appreciate you sometimes. I don't know how to say it, girl.
ลำนี้มาพร้อมเครื่องยนต์ Yamaha สองเครื่องนะคะ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า รวมเป็น สามร้อยยี่สิบ แรงค่ะ ลำนี้นะคะ สามารถจุผู้โดยสารได้ถึง สิบ คนเลยนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะถูกตกแต่งด้วยเบาะสีขาวนะคะ แล้วก็ตัดด้วยสีเทานะคะ มีที่จับเป็นสเตนเลส แล้วก็ที่วางแก้วเป็นสเตนเลสด้วยรอบลำนะคะ แล้วก็ลำนี้เนี่ยที่เก็บของค่อนข้างเยอะเลยค่ะ ตรงนี้ก็สามารถเปิดได้นะคะ เพื่อทำการเก็บของได้นะคะ ตัวนี้ และตรงพื้นนี้นะคะ ก็สามารถเปิดเพื่อเก็บของได้เช่นกัน ข้างในนี้นะคะ ก็จะมีทุ่นด้วยสองลูกค่ะ ทางฝั่งนี้นะคะ ก็เปิดออกมานะคะ ข้างในก็สามารถเก็บของได้เช่นกันนะคะ แล้วก็บานนี้นะคะ สามารถเปิดเพื่อทำการ เอ่อปิดชั้นตรงนี้ ได้เหมือนกันค่ะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ ด้านหน้าเรือนะคะ เบาะตรงส่วนนี้เนี่ยก็สามารถที่จะดึงออกได้นะคะ เพราะว่าเผื่อลูกค้าจะสะดวกแบบไหนก็สามารถปรับแต่งได้ตามความต้องการของลูกค้าเลย มีมีที่วางแก้วแล้วก็มีลำโพงรอบตรงด้านหน้าด้วยนะคะ ข้างหน้าเนี่ยพื้นที่กว้างขวางมากๆเลยค่ะ ลำนี้นะคะสามารถที่จะปรับเบาะเอนแบบนี้ได้ด้วยนะคะไว้สำหรับลูกค้าที่ต้องการอาบแดดแล้วก็สามารถที่จะเก็บเข้าไปนั่งเป็นพนักพิงได้ด้วยเช่นกันค่ะ แล้วถ้าเราปรับเป็นอีกแบบหนึ่งก็คือจะเป็นแบบว่าพนักพิงชนกันแบบนี้นะคะ เรียกได้ว่าเป็นเบาะที่ two in one เลย ในส่วนของด้านหน้าหัวเรือนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นที่เอาไว้สำหรับเก็บสมอนะคะ ในส่วนของที่นั่งคนขับนะคะ ก็สามารถหมุนได้แล้วก็ปรับ ระดับแบบนี้ได้เพื่อความสะดวกและทัศนียภาพของคนขับที่ดีขึ้นนะคะ ตรงนี้มาดูของด้านของคอนโซลคนขับกันบ้างนะคะ ตรงนี้จะตกแต่งด้วยเข็มไมล์นะคะ เพิ่มความคลาสสิกแล้วก็ระบบไฟต่างๆนะคะ ตัวนี้เนี่ยเรามีวิทยุด้วยค่ะ ตัวนี้จะเป็นวิทยุ ยู เอส บี ได้บลูทูธได้นะคะ น่าจะถูกอกถูกใจใครหลายๆคนเลยนะคะ รีบๆตัดสินใจแล้วก็เข้ามาดูเรือจริงได้ที่โชว์รูมเรานะคะ Motor Field Thailand อยู่ถนนพระรามสองมหาชัยนะคะสำหรับลำนี้นะคะ เสนอราคาอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านบาทนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ โทรหาหนูดีนะคะ ศูนย์ แปด หก สี่ หนึ่ง หก เจ็ด แปด หนึ่ง เจ็ด นะคะสำหรับวันนี้เนี่ยหนูดีขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยละกันค่ะ